สวัสดีครับ ใครใครก็เข้าครัว วันนี้นะมีเมนูอาหารเหนือมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือข้าวเงี้ยวหรือข้าวกั๊นจิ๊นนะครับผม หลายๆคนอาจจะเคยไปเที่ยวทางเหนือและได้ชิมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะมาทำให้ดูครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ครับ เรามาทำขั้นตอนแรกของข้าวเงี้ยวหรือข้าวกั๊นจิ๊นนะครับ เราจะมาคั้นเลือดกับใบตะไคร้นะครับ ใส่เลือดลงไปเลย ใส่ใบตะไคร้ลงไปนะครับ แล้วอย่าลืมใส่ถุงมือนะครับ เดี๋ยวเปื้อนมือ เราก็จะขยำ ใบตะไคร้กับเลือดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเลือดจะหายเหม็นคาวนะครับ ไปสักประมาณ 10-15 นาที ประมาณนั้นครับ ขยำแรงๆเลยครับ เลือดของเราก็ มีกลิ่นคาวลดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาใบตะไคร้ทิ้งครับ ต้องเช็คให้ดีนะครับ ไม่มีเศษ ใบตะไคร้ตกอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวมันจะไปติดที่ข้าวเรานะครับ ไม่มีเศษตะไคร้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่หมูลงไปก่อน นี่ ขยำขยำ ต่อมาก็ใส่ข้าวลงไปเลย เราจะปรุงรสนิดหน่อยนะครับ ด้วยเกลือครับ น้ำตาลครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ คลุกเบาๆนะครับ เดี๋ยวข้าวเราหักครับ ครับ ส่วนข้าวเนี่ย เราต้องหุงให้มันแข็งหน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งต่อ เดี๋ยวนะขอตัวไปคลุกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาไป ห่อและนึ่งกันครับ ครับ เรามาถึงขั้นตอนการห่อกันนะครับ เราก็เอาข้าวเงี้ยวของเราเนี่ยที่ยังไม่ได้นึ่งเนี่ยใส่ลงไปในตองนะครับ ใบตองนี้อย่าลืมตากแดดนะครับ เดี๋ยวมันจะ กรอบ พับด้านข้างขึ้นนะครับ ด้านข้างชนกัน ปึ๊บ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันนะครับ กัดลงไป ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเรามานึ่งกันเลยครับ แล้วก็เอาข้าวเงี้ยวเนี่ยเราใส่ลงไปเลย ใส่แล้วก็ปิดฝาเลยนะครับ จะนึ่งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ หากใครไม่ชัวร์ เราแกะดูก็ได้นะครับ ว่าเลือดมันสุกไหม ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าหน้าตาที่มันเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ ครับ ข้าวเงี้ยวหรือข้าวกั๊นจิ๊นของเราเนี่ยก็ได้ที่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จานเลย ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ข้าวเงี้ยวของเรา แต่สุดท้ายอย่าลืม กระเทียมเจียวครับ กับน้ำมัน ราดลงไปเลยครับ เพิ่มความอร่อยของเมนูนี้นะครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ข้าวเงี้ยวหรือข้าวกั๊นจิ๊นนะครับ สำหรับใครที่อยากทำตามสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv นะครับ สำหรับวันนี้น่าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ